มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆ กับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน ทำผิดกฎจราจรโดนใบสั่งไม่จ่ายค่าปรับระวังโดนหมายจับค่ะ พลตำรวจตรีจิรสันต์แก้วแสงเอก พลตำรวจตรีนิธิธรจิตตกานนท์ รองผบชน.แถลงการบังคับใช้กฎหมายกรณีประชาชนไม่มาชำระค่าปรับตามพรบจราจรทางบกว่าจะมีให้การบังคับใช้มีประสิทธิภาพตั้งแต่วันนี้หลังจากหารือทุกบก.เมื่อพบผู้กระทำความผิด 1. ใบสั่งจราจร 2. กล้องวงจรปิดส่งทางไปรษณีย์ 3. ใบสั่งอิเล็กทรอนิกส์เมื่อออกใบสั่งส่งถึงผู้ออกใบสั่งไม่ชำระค่าปรับตำรวจจะส่งหนังสือเตือนไป1ครั้งถ้าไม่มาอีกจะแจ้งความดำเนินคดีเมื่อพนักงานสอบสวนรับคดีจะออกหมายเรียกไป2ครั้งถ้ายังไม่มาจะรวบรวมหลักฐานขอศาลออกหมายจับ ถ้ามีใบสั่งไม่จ่ายค่าปรับจะออกหมายจับ จะกระทบการดำเนินชีวิตนำชื่อที่อยู่ทะเบียนกลางการทำนิติกรรมต่างๆทำไม่ได้ส่งผลต่อความน่าเชื่อถือและเมื่อออกหมายจับไม่ว่าอยู่ที่ไหนตำรวจจับกุมได้ทั่วราชอาณาจักรและเวลาเดินทางนอกประเทศข้อมูลอยู่ตำรวจตรวจคนเข้าเมืองหรือตม.เกิดความยากลำบากเดินทางออกนอกประเทศไม่ได้ และสุดท้ายออกหมายจับจะลบข้อมูลกองทะเบียนประวัติอาชญากรเวลาสมัครงานหรือว่าทำนิติกรรมจะกระทบจากการไม่เสียค่าปรับการผิดจราจรพลตำรวจตรีจิรสันต์กล่าวและบอกว่าปัญหาจากการกระทำความผิดไม่ชำระค่าปรับ บางคนโดนใบสั่ง59ครั้งทางนี้จะย้อนหลังไป1ปีดูใบสั่งที่ยังไม่ขาดอายุความและจำนวนผู้กระทำความผิดมีใบสั่งจำนวนมาก จะดำเนินการตามกฎหมายก่อนขอขอบคุณข้อมูลจากสยามสตรีทค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะขอบคุณค่ะ